สวัสดีค่ะ พบกับม่อนเช่นเคยนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้นะคะม่อนจะพาทุกคนมาชมนะคะ รีวิวรถคันนี้เลยค่ะ ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เป็นรุ่น XLT สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ ราคาขายนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider จะมีขนาดกว้างนะคะ พร้อมกับคำว่า Ford F O R D นะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เราจะทำการทำสีนะคะในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟตัว C นะคะ พร้อมกับกันชนหน้านะคะตัวนี้ ส่วนด้านบนของฝากระโปรงนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นรูปตัวแรดแล้วก็ทำสีเช่นเดียวกันเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดสีดำด้านนั่นเองค่ะ ก็ทำให้รถดูดุขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะและนอกจากนี้ลูกค้ายังทำการเปลี่ยนนะคะล้อแม็กนะคะ เพิ่มความออฟโรดยิ่งขึ้นก็จะเป็นตัวยางนะคะแม็กซีดนะคะ สเปคยาง สองหกห้าเจ็ดห้าทับสิบหก นั่นเองค่ะ อันนี้จะดูดุดุนิดหนึ่งนะคะ เน้นหน้ายางกว้างๆนะคะ ถัดมาทางด้านข้างนะคะ บริเวณชุดแต่งรอบคันเราจะทำการครอบนะคะ เป็นชุดครอบสีดำด้านนะคะ ป้องกันในเรื่องของรอยดิบขีดข่วนไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือจับนะคะ ตัวนี้หรือครอบแก้มนะคะแล้วก็ยังทำการใส่เป็นตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นราวหลังคานั่นเองค่ะนะคะ มาชมด้านหลังกันนิดนึงนะคะ บริเวณด้านหลังเราก็จะทำการใส่ตัวครอบปลายดาบเข้าไปนะคะ แล้วก็ครอบตาไฟนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ขาดไม่ได้เลยก็ยอดฮิตติดอันดับนะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนเหล็กทางด้านหลังนะคะ พร้อมห่วงแดงสองข้างนั่นเองค่ะ ตัวนี้ให้ความแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงนั่นเองค่ะนะคะ ตัวกันชนเหล็กนะคะ ตัวนี้นอกจากความแข็งแรงแล้วเรายังทำการใส่นะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจที่จะออกรถนะคะ ด้วยแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นดีๆ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ จะได้ชุดแต่งเต็มๆหล่อๆแบบนี้เลยค่ะนะคะสนใจนะคะม่อนรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะเดี๋ยวม่อนจะขออนุญาตฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ